ความจริงแล้วอ่ะหน้าที่ของบรรณาธิการเนี่ย มัน ค่อนข้างที่จะกว้างจากที่เคยรู้ๆกันเนี่ยบางคนก็จะบอกว่าบรรณาธิการแบบว่าทำทุกอย่างบางคนก็จะบอกว่าบรรณาธิการเนี่ยคือการทวงต้นฉบับเรามักจะคุ้นชินกับภาพบรรณาธิการที่แบบว่าแบบอ้อแบบว่าแบบอ่ะต้องมาทวงต้นฉบับตามงานนักเขียนซึ่งอันนั้นน่ะความจริงก็คืองานหลัก ครับหน้าที่หลักของบรรณาธิการก็คือ editor editor ภาษาอังกฤษก็แปลว่าเหมือนกับ คนที่แบบปรับรูปแบบคือ edit งานอะไรประมาณนั้นซึ่งถ้าเกิดมองจากฝั่งญี่ปุ่นแท้ๆเลยใครเคยอ่านการ์ตูนบาคุแมนอะไรเงี้ยหรือฝั่งของโชเนนจัมป์เนี่ยบรรณาธิการจะมีหน้าที่หลักๆอยู่แค่ประมาณสองอย่างก็คือ คุยกับนักเขียนเพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุดกับทำให้ต้นฉบับส่งออกมาได้ตรงเวลาแต่ในไทยเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเม็ดเงินเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นเราไม่ได้แบบพิมพ์เป็นล้านๆเล่มมีตังแบบว่าจ้างบรรณาธิการประกบนักเขียนทีละคนหรือว่าอย่างการ์ตูนญี่ปุ่นที่ดังๆบางเรื่องเนี่ยบรรณาธิการ ห้าหก คนลุมประกบ คนเรื่องเดียวก็มีแต่สำหรับผมเนี่ยก็คือเราเหมือนกับว่าอ่ะ เราเป็นบรรณาธิการการ์ตูนไทยเราก็ต้องจำกัดจำเขียนนิดนึงผมเองก็จะทำหน้าที่ค่อนข้างหลายอย่างในสำนักพิมพ์ก็คือเป็นบรรณาธิการบริหารด้วยในส่วนของการ edit งานตามงานเนี่ยก็ต้องทำแน่นอนนั้นเป็นหน้าที่หลัก ครับผมแล้วก็เรื่องของการจัด Art Director ด้วย รวมไปถึงเป็นแอดมินที่คอยดูแลพวกเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลหรือการตอบคำถามต่างๆแต่เอาจริงก็หน้าที่ของบรรณาธิการที่แท้จริงก็คือการที่ต้องคุยกับนักเขียนแล้วก็ต้อง edit ผลงานให้ออกมาดีที่สุดโดยที่เราต้องอย่าลืมว่ามันเป็นผลงานของเขาแล้วก็เป็นทั้งผลงานของเราด้วยเราต้องคุยโดยที่มัน happy ทั้งสองฝ่ายแล้วก็ให้เขาส่งงานให้ตรงเวลานั้นยากสุด